สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับเป็นเกมใหม่นะก็ผมได้รีวิวไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะก็อยู่วันนี้ครับเรามาเริ่มเล่นกันนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นครั้งแรกนะครับก็ไปเล่นด้วยกันเลยนะฮะเซิร์ฟเปิดนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนะฮะโอเคก็ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคเป็นเกมของค่าย netmable นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูตัวเกมกันนะฮะแล้วก็วิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ดูพวก cutscene สวยๆแล้วกันนะฮะ เมื่อกดเข้าเกมมาแล้วครับก็จะเจอ cutscene แบบนี้เลยมาถึงนะครับ อ่ามาถึงก็เลือกอาชีพก่อนเลยนะครับ ก็ผมเล่นนะครับในเซิร์ฟนะครับแซนเจมินี่นะครับเพราะว่ามันเหลือแค่นี้เนาะที่เหลือมัน หนาแน่นและเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับอาชีพนี้ครับอาชีพนักธนูนะ เป็น Rogue นะครับซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็เก่งนะครับโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็มี skill ช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับสำหรับ Rogue นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาชีพถัดไปกันบ้างนะกันนะฮะ
どれにする？悩むな。
อ่านี้เราสามารถที่จะแต่งตัวได้เลยนะครับ อ่ะเราไปดูอาชีพที่สองครับเป็น Destroyer นะครับ ถัดมาทางขวานะอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพที่ใช้ค้อนเป็นอาวุธนะแล้วก็ เป็น โจมตีระยะใกล้นะครับเป็นหลักนะครับเป็นตัวละครที่โจมตีระยะใกล้เนาะแล้วก็ เป็นตัวแท้งด้วยนะครับถ้าดูจาก stat นะครับก็คือโจมตีนะครับแล้วก็พลังป้องกันสูงนะ ก็ถือว่าเป็นสายโจมตีแล้วก็แทงเพื่อนด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูอาชีพถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับ
私と一緒に冒険しませんか？
ก็อันที่สามนะอันนี้จะเป็นอาชีพวิสนะครับผมอ่า
一緒に行きましょう。えいた
อันนี้ก็จะเป็นอาชีพแม่มดนะครับ
えい。
ก็โจมตีเวทเป็นหลักนะฮะแต่ว่าใช้หอกนะแปลกไหม
ならどこへでも。これから
น่าจะเป็นหอกเวทหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเก่งไปทางโจมตีนะ เห็นเขาบอกกันนะครับว่าในส่วนของอาชีพวิสเนี่ยโจมตีแรงที่สุดในเกมนะ ถัดไปนะครับเป็นอาชีพ Engineer นะครับหรือวิศวกรนะครับ ก็อาวุธที่ใช้ครับก็เป็นปืนนะฮะผมก็เป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลนะฮะอ่าแล้วก็มี skill นะครับ support เพื่อนนะครับเยอะที่สุดนะฮะอ่า support นี้เนี่ยหมายถึงมี skill รักษาแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะ อาชีพนี้ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับเป็นอาชีพเล่นง่ายนะครับ ถัดไปนะครับขวาสุดเลยเป็น Swordsman นะครับ เป็นอาชีพนักดาบนะฮะ อย่างที่บอกครับนักดาบอาวุธเขาก็คือดาบเนาะ ก็โจมตีระยะประชิดนะครับ ใช้ดาบเป็นอาวุธนะ แล้วก็มี skill รักษาเพื่อนช่วยเพื่อนด้วย ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สมดุลอาชีพหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็จะเล่นนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ผมเล็งมานานละ ตั้งแต่ตัวอย่างละ ผมเลือก Engineer แล้วกันนะฮะ นี่ อันนี้ตรงกับผมสุดละนะครับผม เพราะว่าผมเป็นวิศวกร อ่ะโอเค เรามาแต่งตัวกันหน่อยนึงนะฮะ ก็เขาจะมีให้เลือกทรงผมนะครับ สีผมนะฮะ แล้วก็ costume นะครับผม เราก็เลือกได้อิสระนะครับ ลายเส้นครับ ลายเส้นของตัวละครนะครับ กราฟิกในเกมก็เป็น อ่า ลายเส้นเหมือนการ์ตูนของค่าย อ่า จี บี Studio นะครับ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนของเขาเนี่ย ลายเส้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เคยดูอยู่นะ ภาพออกมาทำออกมาได้ดีนะครับ เหมือนเราดูการ์ตูนอนิเมะไปด้วยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนว อ่า MMORPG นะครับ คล้ายๆ อาร์ โอ อะครับ แต่ว่ารายละเอียดนี่ยังไม่รู้นะว่ามีถึงขนาดไหนนะ เพราะเป็นเกมใหม่ด้วยนะครับ เลือกชุดกันไปนะฮะ ตัวเกมนะครับก็ บางคนก็จะมองว่าคล้าย Genshin Impact นะฮะ แต่ว่าในส่วนของเกมเนี้ย Ni no Kuni Cross Worlds เนี่ย ก็จะมีส่วนของ พี วี พี เพิ่มเข้ามาด้วยนะ คือรายละเอียดเกมเขาทำมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีการ craft ของสร้างของสร้างสถานที่ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ ปลูกผักปลูกพืชนะ มีบอสนะครับ มีกิลด์นะครับ มี พี วี พี นะฮะ มีหลายๆอย่างนะฮะ ระบบเกมก็ทำค่อนข้างดี แล้วก็เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยจะสามารถที่จะ add เพื่อนได้ถึง ห้าสิบ คนนะ ส่วนระบบกิลด์เนี่ยจะ add ได้ ยี่สิบ แต่ว่าเล่นไปหลังๆเนี่ยมันจะอัพได้ถึง ห้าสิบ นะครับ ต้องบริจาคกิลด์อะไรประมาณนี้นะ หรือก็อย่างที่ผมบอกไปก็จะมีอ่าระบบ Emergent นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็สำคัญมากๆ แล้วก็มีการพวกอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกทีหนึ่งวิธีการอัปเกรดนะ อันนี้เราก็เล่นเบื้องต้นกันไปก่อนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ ต้องการไปดูในเรื่องแล้วนะครับ ไป นี่ครับ นี่นี่ภาพการ์ตูนเลยนะฮะ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนก็จะรู้นะฮะ เป็นยังไง นี่ภาพสวยนะครับ เหมือนดูการ์ตูนแอนิเมชันเลยอะอนิเมะเนาะ ก็ตัวละครเรานะครับ จะมาอยู่อีกโลกหนึ่งนะ นี่ครับ Soul Diver นะครับ อ่ะ เดี๋ยวภาพมันจะตัดมาอีกมิติหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้จะคล้ายๆในตัวอย่างเนาะ ก็ตัวเกมนะครับ รองรับภาษาไทยเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ああ。
แล้วก็เสียงพากย์เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันอยู่สามเสียงก็คือ
ソウルダイバーズの公開テストにご参加いただきありがとうございます。
ภาษาอังกฤษนะครับภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีเนาะ ผมก็เลือกเป็นเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
私はソウルダイバーの皆様をご案内するシステム、
แล้วก็ ภาษาในเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ
ダイヤです。あなたはNi no kuni で
ก็สำหรับใครที่อยากเสพเนื้อเรื่องก็อ่านได้เลยนะครับ
世界を救う勇者になることも、王となり国を治めることもできます。
นี่ครับ
それでは、心の準備はできましたか？
เหมือนเขาส่งมาให้เราช่วยอาณาจักรอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
そう、そう、
นี่
心の
ตัวละครรู้สึกว่าตัวละครผมจะเด็กมากเนาะ ตัวตัวเล็กด้วย นี่
どうやったんですか？あれだけ試しても繋がらなかったのに。まさか未来カンパニーの人です
นี่ครับ เบื้องต้นครับตัวเกมเขาก็จะสอนให้เราเล่นก่อนเนาะ
か？どの世界にも
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นเนาะสไตล์เกมแบบนี้นะครับ ตัวเกมจะมีไกด์สอนตลอดนะครับ ช่วงแรกๆเนาะ แล้วก็ช่วงหลังๆเขาก็จะให้เราเล่นอิสระนะครับ ช่วงแรกไม่ต้องทำอะไรมากเลย วันแรกเนี่ยอัด quest อย่างเดียวเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมจะเล่นเนี่ยคือยาวมากนะครับ กะจะเล่นแบบรวดเดียวปืดไปเลยนะ นี่ครับเขาไหวเราลากเนาะ จิ้มๆครับ อ่า เคาะหน้าจอนะครับ แนะนำว่าวันแรกอัดเข้าไปให้ได้เลเวลเยอะเลยนะครับ ให้มันปลดล็อกโหมดต่างๆก่อนเนาะ นี่ครับเราก็มาโผล่อีกโลกหนึ่งนะครับ กำลังโดนโจมตีด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ครับไอ้ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เอ้ย เขาให้ลาก โอเค เอาได้อยู่นะฮะ โอ้โห ภาพสวยนะ เหมือนดูการ์ตูนเลยครับ จริงๆภาพมันปรับได้อีกนะฮะ แต่ว่าเหมือนมันจะเริ่มกระตุกแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจจะปรับกราฟิกลงมานิดนึงนะฮะ อ๋อ สัตว์ประหลาดบุกครับ เป็นมังกรไฟหรือเปล่า ภาพทำได้ดีเลยนะครับ สวยสวยสวย เกมมือถือทำได้ขนาดนี้ก็เจ๋งมากแล้วนะครับ ปกติผมเล่นเกมมือถือไม่เคยเจอภาพแบบนี้เนาะ ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห อันนั้นเป็น โอ้โห เป็นตึกฝั่ง ราชินีอยู่นะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ อ๋อ ชื่อครูนะ ตัวนี้ชื่อครู แต่ว่าตัวเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ อ่า โอเค เขาบอกให้เราเริ่มบังคับแล้ว เขาจะสอนเราปุ่มบังคับทางด้านซ้ายมือเนาะ ก็เหมือนเกม อ่า อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ นี่ครับ วิ่งไปตามจุดนะนะ เดี๋ยวเขาจะ mark จุดให้ ก็จะมีกดขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วย ดูเปลี่ยนมุมมองเนาะ อืม อ่ะ ต่อเลยนะครับ นี่ครับ กดสายซ้ายขวาคือเปลี่ยนแผนมุมกล้องเนาะ ประมาณนี้ครับ บังคับง่ายนะครับ ก็แนะนำนะครับ เล่นในแพลตฟอร์มมือถือดีกว่านะ ใน พี ซี เนี่ยมันก็จะเล่นลำบากนิดนึง เพราะว่ามันมีปุ่มให้กดเยอะนะ แต่ถ้าใครมือไวก็กดได้เนาะ ก็ใช้ emulator เล่นนะครับ สัตว์ประหลาดบุก นี่ทหารครับ น่าจะบาดเจ็บ โอเค เราจะต้องไปช่วยเจ้าหญิงนะ ไปเลย โอ้โห ดักหน้าสามตัวครับ อย่าบอกนะให้สอน โหมาครับ สอนยิงครับ อ่า โอเค กดปุ่มแล้วก็ยิงครับ ปึ้ง นี่ นี่ นี่ครับ มันจะมี skill ให้เราใช้ด้วย อย่างที่ผมบอกครับ สาม skill แล้วก็มี cooldown ครับ แต่ละ skill มีความแรงและระยะต่างกันนะครับ อ่า บาง skill เนี่ยเราออกไปแล้วเนี่ย จะมี อ่า ผลกระทบอื่นด้วยนะ อย่างติด slow ติด stun ติดหลับอะไรเงี้ยเนาะ บาง skill โจมตีหมู่ บาง skill โจมตีเดี่ยวนะครับ นี่ บาง skill ก็เป็น skill เพิ่มพลังอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มี ulti ด้วยนะครับ ก็ปลดล็อกตามเลเวลนะครับ นี่ อ่า ถึงปราสาทเจ้าหญิงแล้ว อือหือเดี๋ยว อี พี นี้ก็จะตัด สัก ยี่สิบสามสิบ นาทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
これを守ることが王国の
เดี๋ยวผมหาจังหวะลงดีๆก่อน
私の使命です。
โอ้โห ตัวโกง ตัวโกงนะฮะ มาแล้วครับ ไอตัวนี้มันน่ารักเลยอะ นี่ อันนี้ผมปรับกราฟิก มาอยู่ระดับปานกลางนะฮะ
あなたは
ตอนเริ่มเกมเนี่ยผมเลือกเป็นแบบ max เลยนะฮะ
世界にも属さない人。
สูงสุดแล้วมันไม่ไหว
それがあなただったなんて。
อันนี้ปรับปานกลางลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ
あなたの言う通り、私の役目はここまでのようです。
มันจะมีสเกลปรับกราฟิกเยอะเลยนะครับ ก็ไปลองปรับกันดูสำหรับใครที่นะครับผมมือถือ
頼みましたよ。
โหดๆแรงๆก็ปรับ max สุดเลยนะครับ ภาพสวยจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่ากินหนักทรัพยากรเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเล่นใน พี ซี น่าจะลื่นไหลสบายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดปรับ max
お願いします。
นี่ครับ ราชินีให้ของเรามาอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นผลึกคริสตัลนะครับ เป็นหินพิทักษ์ น่าจะเป็นหินสำคัญ เฮ้ย โดนแล้ว อดทนไว้ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันกินตัวละครเราไป อ้าว ยังไงครับ อะไรเอ่ย อ้าว มาโผล่อีกจุดหนึ่งอ่ะเนี่ย เฮ้ย กระรอกครับ โอ้ โอ้ย มันมีอ๋อ มันเรามาพร้อมไอตัวผลึกคริสตัลแน่เลยอ่ะ มันพาเราหนีมาตรงนี้เนาะ เจ้าไม่เป็นไร ยังดีนะที่เป็นภาษาไทยนะ เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นเซิร์ฟเกาหลีเนาะ ก็ใช้จำเอา นี่ครับ อ่า ผลึกเนี่ยที่พาเรามา หินพิทักษ์เนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราบังคับตัวละครกันต่อนะครับ เขาบอกให้กดทางซ้ายบนเนาะ เป็น เป็น quest หลักนะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ มันก็จะพาเราไปทำ quest นะฮะ อย่างที่บอกครับ เน้นย้ำนะครับ ทำ quest นะครับ ซ้ายบนอย่างเดียวเลยนะฮะ เดินเรื่องไปก่อนนะครับ ให้เลเวลมันขึ้นไปก่อน แล้วก็ให้มันปลดล็อกโหมดต่างๆนะครับ เราจะได้เล่นให้ครบถ้วนนะครับ นี่ครับ skill ครับ นี่ เราสามารถเลือก skill แล้วกดดูได้นะ มันออก skill แบบไหนนะครับ โอ้ มันนี้เรียก เหมือนเรียกกระสุนระเบิดลงมา อันนี้ยิงรัวๆ ทะลุไปข้างหลังเลยนะเนี่ย นี่ครับ เราดูความแรงได้นะครับ อัปเกรดก็ได้ด้วยนะครับ สำหรับ skill นะ นะครับ ทุกอันอัปเกรดได้หมดนะครับ โอ้โห อันนี้ยิงแล้วติดระเบิดนิดนึง อันนี้ ulti ครับ โอ้โห รถถังปืนใหญ่ โอ้โห โคตรแรงเลย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อื้อหือ โหดๆนะครับ อ๋อ skill class ใช้ได้นะ สำหรับอาชีพ engineer นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันทีนึง แต่ว่าแต่ละอาชีพนะครับ ว่ามันเก่งกาจแค่ไหนนะ ไปต่อเลย เราก็เดินตามเจ้าครูมานะครับ จนถึงนี่ครับ ตรงหน้าผาเนาะ นี่
かつて世界を遠いエスタバニアへ行ってみよう。このまま名もなき王国
ข้างหน้าน่าจะเป็นเมืองอะไรสักอย่างหนึ่ง
まずエスタバニア
เอเวอร์มอร์นะฮะ เขาเรียกเอเวอร์มอร์เนาะ อ่า เราตามน้องครูไปเลยครับ น้องครูพาเข้าป่าอีกแล้ว น่าจะเจอ monster ในป่าเนาะ นี่ไง ตัวอะไรไม่รู้ อู้อู้อู้เฮ้ย ตัวนี้ไม่น่าจะทำร้ายเรา มันดูน่ารักดีนะครับ เจ้าครูพาไปไหนเนี่ย อ่า ตามเจ้าครูไป ตัวเกมอ่ะ มันจะ auto ให้หมดเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวจะหลงนะ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันไปมันเองนะครับ สังเกต อ่า แถบซ้ายมือผมได้เลย มันอยู่กับที่เห็นไหมตุ่มอ่ะ ผมไม่ได้กดเดินเองนะครับ มันเดินให้หมดนะฮะ มัน auto นะครับ แม้กระทั่งตอนสู้ก็เหอะนะครับ มันก็ auto หมดนะครับ เราแค่คอยกดหลบกระโดดแค่นั้นนะฮะ เกมนี้ปล่อยบอทได้ด้วยนะ ปล่อยบอทออฟไลน์ได้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสี่ชั่วโมงเนาะ
捕まえたぞ。
แล้วก็มีโหมดตั้งร้านด้วยขายของในเมืองด้วยนะครับ ตั้งร้านได้หกชั่วโมงนะฮะ
落ち着け、俺たちは。
อันนี้อิงจากเซิร์ฟเกาหลีนะ เซิร์ฟนอกนะครับ เดี๋ยวดูเซิร์ฟซีเราอีกทีนึงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ามาครับ มาถึง โอ้โห monster ห้าตัว
たちのせいだ。
โอ้โห อยู่ข้างหลังนะเพื่อน มาจัด เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาช่วยเรา โอ้โห น่าจะเป็นอาชีพวิสเนาะ มากับหอกนี้เลย น่าจะโหดๆ อาชีพนี้โจมตีแรงมากๆนะฮะ แต่สายฟรีเล่นอาจจะไม่สุดเนาะ ต้องสายเติมหรือเปล่า
可愛い子たちは後ろにいてね。あとは
เพราะของเขาโหด อือหือ
私に任せて。
โอ้โห ไปเหมือนเซเลอร์มูนเลย อ่ะ จัดไปเลยครับ นี่ครับ สู้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือบังคับเองก็ได้นะครับ หรือจะให้คอมบังคับก็ได้นะครับ มัน auto อยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ ช่วยเพื่อน นี่ไง โอ้โห ได้อยู่ Engineer มันก็ไม่ได้โจมตีแรงมากนะครับ มันเน้น skill ซับเพื่อนนะ ซับเพื่อน ซับตัวเองนะครับ แต่ผมเลือกเพราะมันตรงอาชีพผมไง <laughs> เพื่อนแอดเป็น Engineer พอดีครับ อืมโดนไปดิ นี่ครับ ก็เลยลองเล่นอาชีพ Engineer ดูนะครับ ปกติอ่ะผมเล่นเกมพวกแนว MMORPG เนี่ย ผมจะเล่นเป็นนักดาบเล่นเป็น Knight หมดเลยนะ แต่เบื่อแล้วไงขี้เกียจแล้ว เล่น อาร์ โอ เอ็ม ก็เล่นเป็น Knight เล่น Rune Knight อะไรพวกนี้เนาะ เล่นเกมแนวนี้ลองเปลี่ยนอาชีพดูครับ อืมบอสมาว่ะ นี่ครับ เราก็จริงๆมันสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับ อ่า มันมีมุมมุมกล้องอยู่สามระดับนะทางซ้ายล่างเนาะ มันจะมี auto นะครับ แล้วก็มี อ่า มุม fix อะครับ แล้วก็เห็นจากด้านหลังนะครับผม อันนี้ผมเล่นแบบโหมด auto เนาะ มีมีไข่ด้วยนะ มีระบบฟักไข่ด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่ครับ ยิงยัดเข้าไปเด้ เออ โอ้โห เลือดจะหมดแล้วอีกสี่ร้อยกว่า นี่ไงโดนไปเด้ เอ้ย เอายิงไปไหน <laughs> ให้คอมเล่นให้ดีไหม เออ นี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิ combo ไปดิ เออ ช่วงแรกมันก็จะเล่นง่ายนิดนึงนะครับ มี cooldown ด้วย ส่วน Passive Skill แถวล่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะปลดล็อกมาเองนะครับ
相当な実力をもしよかったら
เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะคอยปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ
お名前を教えてもらえません。
อ่า ตั้งชื่อแล้วนะครับ ผมตั้งชื่อเลยเพลินจัง โอเค จัดไปครับ ตามชื่อช่อง อ่ะ ต่อเลยครับ
この子たちは。
ได้ชื่อแล้ว อันนี้ชื่อโคอี้นะฮะ ไอตัวนั้นชื่อปอนปอนเนาะ
あの
ไอตัวขาวเนี่ย อ่า ได้ของครับนี่ครับ จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ เหรียญทองแล้วก็น้ำยานะครับ เพิ่มเลือดเนาะ น่าจะเป็น potion อะไรพวกนี้เนาะ
口を
うん、おいらがかわいい。
อุ๋ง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 นี่ครับ มันบอกให้เอาไข่อ่ะ มันบอกเอาไข่ไปไว้อะไรสักที่หนึ่งนะฮะ
ええー、うん。
ねえ、卵をお願いしてもいい？
จุดเด่นของเกมนี้คือภาพมันสวยนะครับ มันเหมือนเราดูการ์ตูนเนาะ จริงๆส่วนตัวผมชอบเล่นเกมแนว MMORPG อยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยเล่นพวก Final Fantasy นะครับ อาร์ โอ อาร์ โอ พี ซี Classic อะครับ อยู่นี้เกมมือถือมันก็ทำมาค่อนข้างดีนะ ก็ทุกๆสัปดาห์นะครับ ผมจะมีรีวิวในส่วนของ สิบ อันดับเกมน่าเล่นนะครับ ของมือถือแล้วก็ติดตามมาด้วยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพราะคิดว่าตอนนี้เกมมือถือมันทำมาค่อนข้างดีครับ หลายเกมเลยนะฮะ แล้วภาพก็สวยด้วยนะ
この辺りの森が
นี่ครับเราเจอผู้เฒ่าในป่านะ เป็นต้นไม้พูดได้นะครับ อ่า เหมือนในพวกการ์ตูนแฟนตาซีอะไรประมาณนี้เนาะ เนื้อเรื่องครับประมาณนี้นะครับ ผู้เฒ่าใบไม้ร่วง นี่ครับ โหนี่ขนาดแค่เป็นเนื้อเรื่องแรกนะนี่ยังปาไปเกือบยี่สิบนาทีนะครับ
ちょっと変わってるけど、いい人たち。
ยี่สิบกว่านาทีแล้วอะ
その人たちが。
นี่ สงสัยจะต้องตัด อี พี ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี สองนะ ปกติเองอย่างที่บอกครับผมเป็นคนไม่ชอบลงคลิปนานนะฮะ คลิปผมที่ลงก็จะมาสิบกว่านาที ยี่สิบนาทีประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เขาเสกไข่ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกไข่ Emergent นะครับ มันเป็นระบบเกมระบบหนึ่งนะ ที่เป็น อ่า สัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะฟักไข่ออกมาได้ด้วยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ เดี๋ยวเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะมาบอกอีกทีว่าเราควรจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงธาตุอะไรเนาะ
一体どこから来たの？
สัตว์เลี้ยงเราก็จะมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวเนาะ แล้วแต่เราจะได้นะครับ มันก็จะแยกสีกันออกไปเนาะ ร้อยครับ อ่า เป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็น Emergent นะครับ โอ้ย
すごくかわいい。
นี่ครับ อ่ะ โอเค
すっごくかわいい。
こいつ。
ไอ้พวก cutscene ต่างๆ เราสามารถกดข้ามได้ถ้าเกิดเราไม่อยากดูนะครับ นี่ครับ เขาบอกที่นี่นี่คือ Emergent นะครับ เพื่อนตัวเล็กที่จะช่วยเหลือในการเดินทางของเจ้านะครับ เขาบอก เราสามารถที่จะกดเลือกนะครับ Emergent นะครับ ติดตัวแล้วได้ไปสามตัวนะ มันจะช่วยเราต่อสู้เนาะ คล้ายๆ อาร์ โอ อะครับ ที่เป็นทหารไม่รับจ้างเนาะ
心の戦士汚染される前のこいつは今
ก็เอาเขาติดไปด้วยนะครับ เขาจะช่วยเราต่อสู้เนาะ สำหรับใครที่บูเดี่ยวอะไรประมาณนี้
耳の
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะสอนแล้วแหละ
ってよ
นี่ครับ ระบบ Emergent นะครับ นี่ นี่ครับ เพราะว่าเนี่ยสูงสุดสามตัวเนาะ จะทำให้ อ่า ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ นี่ ใส่ไปเลย มันก็จะมีธาตุไฟนะครับ ธาตุพืช ธาตุน้ำ ธาตุแสง ธาตุความมืดนะฮะ นี่ครับ กดไปเลยตามที่เกมบอกนะครับ เนี่ยแล้วก็เลือกตัวละครครับ แล้วก็กดร่วมทาง แล้วก็ลากไปที่ ตรงกล่องข้างล่างนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ตามเรามาแล้วนี่ครับ
意外な仲間
เราไปไหนเขาไปด้วยนะครับ เราสู้เขาสู้ด้วยนะประมาณนี้เนาะ
あれって。
แล้วก็จะทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
汚染された森からちょうどいい。
มาเรามีตัวทดสอบแล้ว นี่ไง นี่ครับเห็นไหม เนี่ยเขาจะช่วยเราเห็นไหมข้างหลังไอ้ตัวข้างหลังเห็นไหมโอ้ยมันช่วย อุ้ยมันช่วยยิงพลังใส่เลยอะเลยเห็นปะ เป็นพลังสีเขียวๆฟ้าเนาะ จัดไปครับ โอเค นี่ครับ โอ้โหรัวๆไป อ่า นี่ครับเราสามารถกดให้เขาใช้ skill อุ้ย โอ้โห โอ้มี skill ultimate ด้วยอ่ะ ของตัวสัตว์เลี้ยงอ่ะ โอ้แล้วมี cooldown เหมือนกันเลยนะครับ นี่อย่ายิงเข้าไป นิดเดียวเพื่อน ไอเราก็ damage ไม่แรงนะครับ แต่โชคดีเลือดเราเยอะครับ อืมเรียบร้อย ก็ drop ของกันตาม
よし。
step นะครับ
エスタバニアに行かなきゃならねえんだ。
エスタバニア？
เอเวอร์มอร์นะฮะ
断る。
อ่ะ โอเค
おいらも。
どうして誰も気づか
<laughs> そんなこと言っちゃって。
ตัวละครตัวนี้ เอาไปกันต่อนะครับ เดินไปทางด้านขวาเลย
さ、それじゃ。
นี่ครับ เราก็มาถึงจุดด้านนอกนะ อ่ะ เป็น cutscene นะครับ
ふっくらな可愛いお尻。
นี่ประมาณนี้ครับ นะ ภาพสวยนะ ผมว่าใช้ได้เลย โดนตรงดนตรีตัวละครทำออกมาได้น่ารัก อ่ะ โอเค
してもいい？
อ่ะ เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอ อี พี หน้าครับ ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ
止まれー。
こいつめ。
あれ？うん。